สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อนนะคะฤกษ์งามยามดีมากเลยวันที่ 18 นะคะ ส่งมอบรถคันแรกนะคะ 1 ใน 4 คันของวันนี้นะคะ เป็นนี่ค่ะสีส้มหล่อๆคันนี้เลยนะคะ 4 ประตู Highlander 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ออโต้ นี่นะคะ สีสันสดใสสวยงามมาก เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีส้มคันนี้ 4 ประตูตัวยกสูง นะคะ คันแรกที่ส่งมอบนะคะทำพิธีแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเรารอฤกษ์นะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณชมพู่กับคุณเอ็มนะคะเชิญหน้ารถเลย เชิญหน้ารถเลยจ้าขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าของรถเป็นไงบ้างเห็นรถเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงเหมือนในฝันไหมเหมือนที่อยากได้ไหม
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เหมือนที่รอคอยเลยเนาะจ้าฝันที่เป็นจริงแล้ววันนี้
ครับ
ขอสอบถามนิดนึงทำไมถึงเลือกซื้อรถอีซูซุคะ
เพราะเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทนทานด้วยครับถึงเลือกใช้
จ้า ค่ะแล้วทำไมถึงได้มาซื้อรถที่นี่
อ๋อดูในยูทูบครับ
ค่ะ
เห็นคนรีวิวเยอะว่าออกกับพี่อ้อแล้วมีโพรโมชันดีมีอะไรดีอย่างเงี้ยครับ
ดีจริงไหม
ก็ดีจริงครับ
ดีจริงใช่ไหมดีจริงไหมคะคุณชมพู่
ครับผม
ค่ะ
ตอนแรกคุณชมพู่ติดต่อมาก่อนเนาะ
ค่ะติดต่อเอง
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ให้คุยกับทางคุณเอ็มเนาะเรื่องจัดไฟแนนซ์ล่ะผ่านยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากค่ะ
กี่วัน
ก็ไม่กี่วันนะครับ
ไม่กี่วันก็รู้ผลเนาะ
ครับผม
จ้ะแล้วก็วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ ขอสอบถามก่อนว่าที่เรามาออกรถที่เนี่ยเราจ่ายตังค์ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วกลัวไหมเอาความรู้สึกจริงๆเลยกลัวไหม
กลัวค่ะ <chuckles>
กลัวว่า
กลัวว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่า
<laughs> จะไม่ได้ออกรถจริงๆใช่ไหมจ่ายตังค์ก่อนแล้วจะได้รถหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้เห็นรถแล้วแล้วของแถมครบไหม
ครบค่ะ
ครบครับ
confirm เนาะ confirm เนาะได้รับรถจริง
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าช่วงนี้รถจะขาดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
มารถได้มาแล้วก็ต้องรีบนิดนึงใช่ไหมคะเพราะตอนแรกจะออกรถก่อนแหละแต่ว่าลางานไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะลาไม่ได้
วันนี้ก็ได้อีกฤกษ์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีมากเลยวันนี้ออกถึง4คันเลยนะคะของเราเป็นคันแรกนะคะ
ครับผม
ก็ขออวยพรแล้วกันนะคะให้น้องชมพู่กับน้องเอ็มนะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะมีแต่โชคลาภเงินทองแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอาไปงวดไหนดีงวดที่จะถึงนี้เลยเนาะ
<chuckles> วันที่จะถึงนี้แหละค่ะ
โอเคค่ะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ